The End of Globalization เราได้รู้จักเรื่องนี้ผ่านพอดแคสต์ค่ะ มันค่อนข้างช็อก เพราะว่าเราได้ผ่านอดีตอันโหดร้ายของสงครามต่างๆกันมามากมายเนาะ และเราก็มีการเชื่อมต่อทางอินเทอร์เน็ต มีเขตการค้าและการแลกเปลี่ยนของสินค้าและวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกมาตั้งนานแล้วด้วย แต่ว่า อืม โลกอ่ะอาจจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆก็ได้ค่ะ ทุกคนรู้จักคำว่าดีพอไหมคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้ เพราะว่าในหนึ่งชีวิตของเราที่เราเกิดมาเนี่ย เราจะมีทั้งสิ่งที่เราถนัดและไม่ถนัดต่างกันขึ้นอยู่กับเป้าหมายว่าเธอจะทำอะไร ไม่ต้องมองหาไกลก็ได้ค่ะ เอาเรื่องที่เราทำแล้วมีความสุขในทุกวัน หาเวลาเพื่อพัฒนาตัวเอง เพราะมันจะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดแล้ว บางทีเราก็อาจจะต้องอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปคิดกังวลเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคตมาก เพราะว่าเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าเราจะสามารถหาสิ่งที่เป็นจังหวะและช่วงเวลาของเราได้แน่นอนเลย การเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยคุ้นเคยเท่าไหร่อะค่ะ จะช่วยสอนหลายอย่างมากเลย เช่น วิถีชีวิตที่แตกต่าง หรือว่าทำให้เรารู้ว่าธรรมชาติจริงๆแล้วอะยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด มีผู้คนมากมายอยู่ในโลกนี้ค่ะ เราทุกคนล้วนแตกต่างกัน สำหรับเรานั้น เราอยากที่จะเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ เชื่อมั่นว่าจะทำได้ แล้วก็ใช้หลักการมากมายนะคะ ที่เราได้หาข้อมูลมา ก็คือพลังแห่งการโฟกัส การจัดการกับความเครียด หรือว่า negative thinking ต่างๆ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของร่างของตัวเอง แล้วเราก็เชื่อว่ามนุษย์มีศักยภาพมากพอนะคะ เพียงแต่เราจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราเริ่มมาฟังสื่อต่างๆ มากขึ้นในช่วงหลังนี้เอง เพราะว่าเราแบบชอบฟังคนที่เก่ง ชอบเรียนรู้หลายๆอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน เราเชื่อว่ามันเป็นทักษะที่สำคัญค่ะ เริ่มจากการที่เราสนุกกับมัน ปรับทัศนคติ หรือว่าทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น มันคือจริงๆแล้ว เป็น อืม จะเรียกว่าเป็นความปรารถนาของมนุษย์ก็ได้ที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเนาะ คนที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นเสมอ เป็นคนที่มีความกลัวลึกๆค่ะ ว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบ จริงๆแล้วมันค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะ เพราะมันไม่ make sense ว่าเรา อืม จะทำให้ทุกคนน่ะสามารถชอบเราได้ เพราะเราสามารถเกลียดกันโดยที่ไม่มีเหตุผลก็ได้ค่ะ และเราก็รักกันโดยที่ไม่มีเหตุผลมากมายเช่นกันค่ะ สำหรับเรานั้นเราใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็คิดเรื่องต่างๆไปเรื่อยเปื่อย มันเริ่มเปลี่ยนไปตอนที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนค่ะ เพราะว่าคนรอบข้างหรือว่าสังคมเนี่ย บอกให้เราต้องเร่งความเร็วในการใช้ชีวิต ต้องเรียนให้เก่งๆ หรือว่าต้องประสบความสำเร็จในอายุเท่านี้เท่านี้ มันจะมีคำถามว่าอยากจะบอกอะไรกับตัวเองในอดีตไหม เราอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆในทุกโมเมนต์เลย แล้วก็รู้สึกเสียดายไหม ตอบเลยว่ามันจะมีโมเมนต์แบบนี้กันค่ะ ก็คือเสียดายว่าตอนนั้นไม่น่าทำอย่างนั้น หรือว่าน่าจะทำอย่างนั้นมากกว่า แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมคะว่าในอนาคตจะเกิดอะไร เราต้องปรับตัวแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ค่ะ การได้เดินทางไปในสถานที่ที่ เออ สถานที่เราไม่ได้อยากไปตั้งแต่แรก หรือว่าเป็นเส้นทางที่เราไม่ได้กำหนดด้วยตัวเอง ก็จะทำให้เรารู้สึกหมดไฟได้ง่ายๆนะคะ ยิ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่น เราก็จะ ยิ่งหมดไฟเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เราทุกคนควรมีเวลาในการคิดกับตัวเองเยอะๆ หาความชอบ หรือว่าได้ทำอะไรตามที่เราอยากทำจาก สัญชาตญาณของเราเอง หรือว่า สิ่งที่เรียกร้องออกมาจาก ภายในโดยที่ ไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรทำนองนี้นะ การเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับเรื่องเล็กๆ เราหาหนทางเพื่อที่จะทำความฝันกับ สิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่เราชอบ มันคือการ balance แบบบางทีเราอาจจะใช้ชีวิตที่ยากมากเกินไป ความคาดหวังอะทำให้ผิดหวังก็จริงนะคะ แต่ว่ามนุษย์ของเราใช้ชีวิตเพื่อความหวังค่ะ การที่เราอยากทำอะไร เราจะรู้สึกว่าเรามีพลังมากขึ้น และเราก็จะคิดว่า เราจะต้องทำมันให้ได้ เราจะยังมีชีวิตอยู่เพื่อวันนั้นอะไรทำนองนี้ แล้วก็ในทุกวันที่เรา ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างค่ะ มันจะมีผลลัพธ์ของมัน แล้วก็จะมีค่าเสียโอกาสอยู่เสมอ อยู่ที่เราจะเลือกยังไง เราสามารถเปลี่ยนอนาคตได้ด้วยความพยายามของคุณเองเท่านั้น แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนค่ะ ถ้ามันฝืนมาก ก็ ค่อยๆทำไปทีละนิดเนาะ เพราะทุกอย่างมีเวลาของมันค่ะ เราต้องมีไอเดียหรือว่ามี mindset มีกรอบความคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนอนาคตได้ เพราะว่าเราเชื่อว่าจริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องทำอะไร เพื่อให้ เราสามารถประสบความสำเร็จหรือว่า มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะเนาะ อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะกล้าลงมือทำหรือว่าเราจะยังกลัวมันต่อไปไม่กล้า ไม่กล้าทำอะไรประมาณนี้อะเนาะ ต่อมาก็คือเรื่องของหนังสือที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ค่ะ เรื่องนี้เราไม่สามารถกำหนดได้ว่า อืม เราจะต้อง ทำตามคนอื่นหรืออะไรเลยค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะ มันถูกจริตกับเราหรือเปล่า หรือว่าเราอ่ะได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่หลังจากการอ่านหนังสือเล่มนั้นไปเนาะ สำหรับเรามันคือการอ่านแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจ รู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกมีชีวิตชีวาอะไรทำนองนี้ค่ะ เราอ่านหนังสือเกี่ยวกับ fiction และ non-fiction ที่เป็นเรื่องราวต่างๆ แล้วแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีจริงๆที่ ได้อ่านมันอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างหลายเล่มมากๆเลยนะคะ การคาดเดาถึงอนาคตในช่วงหลังอะทำได้ยากมากค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ ยิ่งมี วัฒนธรรม เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เทคโนโลยีอะไรประมาณเนี้ยที่มากขึ้น เราก็อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะ มันจะมีระบบความไว้ใจ ระบบพึ่งพิง support system อะไรประมาณเนี้ย เป็นการที่เราอยู่กับกลุ่มคน หรือว่าทำสิ่งอะไรแล้วสบายใจกับเรา มันคือแรงสนับสนุนที่ทำให้เราสามารถทำสิ่งสำคัญสำคัญต่อไปได้อีกอะค่ะ บทที่ หก การรู้จักตัวเอง เรื่องนี้เราเชื่อว่ามีทั้งคนที่รู้จัก เข้าใจตัวเองได้ดีมากตั้งแต่เด็กๆ ไปจนถึงกลุ่มคนที่ไม่เข้าใจเลยว่า อืม เราทำอะไรอยู่อะไรทำนองเนี้ย จริงๆแล้วมันเป็นการที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะค่ะ ผ่านประสบการณ์ต่างๆ เรียนรู้โลกแล้วก็สังคม จากนั้นเราจะค่อยๆรู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบ การได้สวมหมวกใบอื่นบ้าง ก็คือเป็นการคิดในหลายๆมุมเนาะว่าถ้าเราเป็นคนคนนี้เราควรจะทำยังไง หรือว่าถ้าเรามีบริบทที่แตกต่างกัน เราก็น่าจะไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้ว มันคือการเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจตัวอื่น คนอื่นนะคะ ต่อมาคือการรู้จักเป้าหมาย รู้จักความสุขของตัวเอง อันนี้เป็นหน้าที่เลยนะ ที่ว่าเราจะต้องรับผิดชอบว่าเรามีสิ่งอะไรที่ทำได้บ้าง สิ่งที่อยากทำ หรือสิ่งที่ไม่อยากทำ เพราะว่าในสุดท้ายแล้วอะค่ะ คนที่สามารถเข้าใจตัวเองได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองนั่นแหละ เราไม่สามารถรู้ทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เป็นคนคนหนึ่งเนาะ ก็อยากให้ตัวเองยอมผิดพลาดบ้าง ยอมไม่เก่งบ้าง ยอมทำสิ่งที่ไม่ชอบ หรือว่าลองทำบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราจะไม่เสียใจ หรือว่า ทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นค่ะ เพราะว่ามันคือการทำ ทำให้เราเข้าใจว่าการที่เราทุ่มเททำอะไรบางอย่าง เราจะได้คุณค่าที่เป็นแบบ ทางใจอ่ะ เป็นคุณค่าทางใจที่มนุษย์ทุกคนโหยหานะสำหรับเราในความคิดของเรานั่นเอง หรือไม่ก็มันก็จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ทิปสำหรับคนที่อยากหาตัวเองนะคะ ลองนำความรู้สึกของเราตอนที่เราเป็นเด็ก ตอนที่ไม่ต้องกลัวอะไร ฟังความต้องการของตัวเองและสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน เอามาพิจารณาว่าเราเป็นคนแบบไหน ไม่ต้องตั้งเป้าหมายว่าเราอยากทำอาชีพอะไรก็ได้ค่ะ เพราะมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราจินตนาการเอาไว้ ลองทำหลายๆอย่างไปจนกว่า จะเจอสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ ลองหาโอกาส แล้วก็อย่าอย่ากลัวที่จะเริ่มต้น ไม่ต้องทำอาชีพจริงจังแบบทั้งวันทั้งคืนก็ได้ค่ะ ทำเป็นงานอดิเรกดูก่อน หรือว่าทำควบคู่ไปกับงานประจำอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเราคือการที่เราทุ่มเทในสิ่งที่เราเชื่อ แล้วก็ได้ลองรับข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเปิดใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางตัดสินใจทำอะไรโดยที่ข้อมูลน้อยเกินไปเนาะ โลกจะตอบแทนกับคนที่พยายามและทุ่มเทมากพอค่ะ จริงๆมันมีการเหลื่อมล้ำของอำนาจหรือว่าฐานะ ที่ทำให้จุดเริ่มต้นของคนเรามันไม่เท่ากันอยู่อะค่ะ แต่ว่าทั้งโอกาสและความทุ่มเทนั้น มันเป็นปัจเจกบุคคลมากๆเลย ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้อย่างยุติธรรม แต่เราเชื่อว่าสิ่งที่สามารถทำได้ก็คือเราอย่าอย่ายอมแพ้ อืม ถ้าเราเป็นคนที่ยอมแพ้ง่ายๆ พอรู้ว่าเราไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปทำอย่างอื่นใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคนเรามีเป้าหมายเป้าหมายเดียวนะคะ หรือเปล่า แต่ว่าเราเชื่อว่าทุกคนต้องการที่จะมีความสุขค่ะ และเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งเป็นที่หนึ่ง หรือว่าต้องเอาความสุขของเราไปผูกกับใครค่ะ ความภูมิใจมันสำคัญกับความสำเร็จมากๆเลยนะ เพราะว่าบางคนที่เรามองว่าเขาสำเร็จไปแล้วอะ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ภูมิใจในสิ่งนั้นเลยก็ได้ เขาอาจจะมีสิ่งที่เขาอยากทำมากๆอยู่ แต่ว่าเขายังทำมันไม่ได้ค่ะ แล้วบางคนอาจจะไม่ต้องพยายามมาก แต่ว่าเขาอะก็ได้มาโดยที่ไม่ได้พยายาม ใช่ไหมคะ มันจะเป็นสิ่งที่เขาอะรู้สึกว่ามันยังขาดไปอยู่ แบบเหมือนไม่ได้ทำมันอย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ได้เอาชนะสิ่งนั้นจริงๆอะค่ะ อืม ในตัวเราเองอ่ะ เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างเป็นคนที่ถอดใจในเรื่องยากอ่ะ ง่ายมากๆ แต่ว่าถ้าเราคิดถึง แบบเหมือนมีความหวังคิดถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเกี่ยวกับคนที่เรารักหรือว่าเกี่ยวกับตัวของเราเองเนี่ย เราเชื่อว่าเราจะอยากสู้ต่อไปค่ะ ทุกคำพูดที่มี ที่เราพูดกับตัวเองอ่ะ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ บทที่เจ็ดค่ะ เขียนบทต่อไปด้วยตัวเอง อืม สำหรับเราเนี่ย เราเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจอะไร เพราะว่าเราหมดแต่คิดเยอะไปหน่อยค่ะ แบบเสียเวลาไปเยอะมากเลย เพราะว่าเราไม่ได้หนักแน่น แล้วก็ไม่ได้ มั่นใจว่าเส้นทางที่เราเลือกอ่ะ มันจะถูกต้องหรือเปล่า พอมีโอกาสก็เอาแต่คิดจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกอีกตัวอีกทีนึงว่าเวลามันผ่านผ่านไปโดยที่ไม่สามารถหวนกลับมาได้ ทุกคนมีเข็มทิศอยู่ในใจนะคะ เรารู้ว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควร อย่างเช่นตอนที่เราเป็นนักเรียนเนี่ย เราก็รู้ว่าเออเราควรจะต้องแบ่งเวลาทำไอ้นู่นไอ้นี่ อ่านหนังสือบ้าง หรือว่าหาเวลาไปอยู่กับคนที่เราชอบ อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า อืม เรื่องแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจทุกคนได้เหมือนกันนะคะ เรื่องนี้อาจจะต้องใช้การ ใช้การคิดทั้ง ทั้งหมด อืม ทั้งหมดเลยว่าเราจะทำอะไรหรือเราไม่ควรทำอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละก็คือตามชื่อตอนเลยว่าเขียนตอนต่อไปด้วยตัวเอง เพราะว่าเราจะต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจเยอะมาก ถ้าเราไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ก่อน หรือว่าไม่ได้คิดว่าอนาคตเราจะเป็นแบบไหน เราก็จะใช้ชีวิตตาม แบบเดิมๆ แบบที่สังคมบอกให้เราเป็น แล้วเราก็อาจจะมีความสุขในแบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการมันจริงๆ สำหรับเรานั้นเราไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนว่าเราจะประสบความสำเร็จมีเงินเยอะอะไร แต่ว่า จริงๆแล้วเราก็อยากทำดูเหมือนกันนะคะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนแต่ละคนเนี่ย แบบเราจะสามารถดึงศักยภาพของเราออกมาได้เยอะมากแค่ไหน อืม มีคำกล่าวค่ะว่าอย่างน้อยเราจะได้เป็นในสิ่งที่เราเชื่อ ถ้าเราฝันใหญ่นะ อย่างน้อยเราก็จะได้ทำตั้งหลายอย่างแน่ แต่ถ้าเราฝันเล็กอยู่ในกรอบของตัวเอง เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสบายอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ทำสิ่งของสิ่งต่างๆได้น้อยมากๆเลยค่ะ เราเพิ่งมารู้สึกตัวตอนโตขึ้นมาเนี่ยแหละ เพราะว่าเราค่อนข้างพอใจในพื้นที่ของเราได้ง่ายอะนะ แต่ว่า ต่อไปนี้นะคะ เราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากได้อยากที่จะได้ลองทำสิ่งใหม่ๆด้วย เพราะว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากๆเลย แล้วก็ถ้าเราแก่ตัวไปอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะสามารถ เข้าใจคนต่างๆได้มากขึ้น หรือว่าบอกลูกบอกหลานเนาะว่าแบบเราเคยมีประสบการณ์อย่างนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ บทที่เราเขียนเข้าไปนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ไม่จริงก็ได้ มันคือการที่อย่างน้อยเราก็ได้คิดถึงเส้นทางของตัวเอง เราได้มีหน้าที่รับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือกค่ะ ผลที่ตามมาก็คืออารมณ์และความรู้สึกของเรา มันจะดีขึ้นมากๆเลย อยากให้ทุกคนลองคิดทั้งกรณีที่ดีที่สุด แล้วก็กรณีที่เลวร้ายที่สุด รวมไปถึงวิธีการรับมือไว้ล่วงหน้านะคะ ฟังคนที่เก่งกว่าเราเยอะๆ โดยเฉพาะในสายงานที่เราต้องการ รวมไปถึงดูวิธีการของเขา ไปถึง แล้วก็จุดมุ่งหมาย อืม ตั้งเป็นจุดมุ่งหมายเลยว่าเราอยากจะเป็นแบบนั้นนะคะ เป้าหมายของเราไม่จำเป็นที่จะที่จะต้องยิ่งใหญ่นะคะ แค่มันมีคุณค่า แล้วก็พูดให้คนอื่นได้รับฟัง หรือว่า คนที่ให้กำลังใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็น่าจะดีนะคะ ถ้าเราไม่มีใครเลยอะ อย่างน้อยเราก็สามารถบอกตัวเองได้ว่าเธอเก่งมาก คำชมของตัวเองมีค่ามากที่สุดค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พื้นฐานของความเป็นจริงด้วยเนาะ ถ้าเรามัวแต่ฝันหวานเกินไปโดยที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยสักอย่างนึงเนี่ย มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงใช่ไหมคะ เราต้องใช้เวลากับตัวเองเข้าใจตัวเองให้มาก แล้วก็จะมีความสุขได้ง่ายมากขึ้นเช่นกันค่ะ คนที่ได้รับเรื่องได้รับความรักแล้วก็เรื่องราวดีๆ จะมีจิตใจที่แข็งแรงมากเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณน่ะ ส่งต่อสิ่งดีๆออกไปด้วย แบบ ไม่ใช่การพูด พูดให้ร้ายพูดวาจาที่ไม่ค่อยดีน่ารักเท่ากันออกไปเท่าไหร่อ่ะ เราเชื่อว่าถ้าเรารู้จักกฎของแรงดึงดูด มันจะช่วยดึงดูดคนที่เหมือนกับคุณเข้ามาค่ะ และฉันเชื่อมั่นว่า คุณจะสามารถสร้างกฎแรงดึงดูดได้เช่นกันค่ะ